สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องตามใจฉันนะคะ วันนี้ป้าพร พาทุกท่านนะคะ ทุกคนเลยมาชมดอกไม้สวยๆเห็นไหมคะคุณผู้ชม สวยมาก นี่สีชมพู ละลานตาไปหมดเลยค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะ เดี๋ยวให้ดูนี่ข้างในนู่นก็มีเห็นไหมคะนี่เป็นข้างทางนะคุณผู้ชม นี่ พวงชมพูค่ะพวงชมพูนะคะคุณผู้ชม ดอกพวงชมพูนี้จะมีสีขาวสีชมพูอันนี้เป็นสีชมพูนะคะ ถ้าจะเป็นสีขาวนี่จากตรงสีชมพูเนี่ยมันจะเป็นสีขาวเลยนะคะ นี่ให้ดู สวยมากนี่คุณผู้ชม เห็นไหมคะ นี่ เห็นไหมคะมันจะมีผึ้งมาตอม เนี่ยค่ะ ผึ้งตอมนี่สวยมากคุณผู้ชม อุ้ย ตกกระจาย ลมมันพัดต้นไม้โยก <laughs> คุณผู้ชมคะพวงชมพูเป็นไม้เลื้อยนะคะ ถ้าเกิดว่าไปอยู่ใกล้กับต้นไม้ใดนะคะก็เขาก็จะเลื้อยขึ้นไปหาต้นไม้นั้นเลยนะคะ นี่แล้วก็ เขาก็จะมีดอกออกมาเป็นพวงๆอย่างเงี้ยนะคะ พวงๆแบบนี้เลยเนี่ย นะคะแล้วก็ นี่เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนี่เลย เนี่ย เห็นไหมคะคุณผู้ชมสวยมากอ่ะ พวงชมพูนี้วิธีการขยายพันธุ์นะคะก็คือใช้เมล็ดนะคะ ใช้เมล็ดอันนี้ยังไม่แก่นะถ้าเกิดว่าแก่เนี่ยสีชมพูจะกลายเป็นสีน้ำตาลสีน้ำตาลแห้งๆเลยแล้วตรงสีชมพูเนี่ยมันจะแห้งนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูอย่างนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาแก่เนี่ย ตรงในนี้มันจะมีเมล็ดนะคะ เมล็ดมันจะอยู่ในนี้แต่อันนี้ยังไม่มีหรอกเพราะว่าเขายังไม่แก่นะคะ คือถ้าเกิดว่ายังไม่แก่นะก็จะมีดอกให้เราชื่นชมความงามสวยๆนะคะแล้วก็พอแก่เสร็จแล้วเนี่ยสีชมพูเนี่ยก็กลายเป็นสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็ใบเขาจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ ใบจะเป็นรูปประมาณเนี่ยคล้ายๆสามเหลี่ยมปลายแหลมๆอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็กิ่งก้านเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะคุณผู้ชมนี่ก้านเขาก็จะเป็นเล็กๆอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเขาก็จะมีมือนี่เขาก็จะมีมือนี่มันไอ้พวกนี้มันจะเป็นเลื้อยไปนะคะเนี่ยค่ะก็ นี่มันจะเป็นแบบว่า เขาจะเลื้อยเนี่ยเลื้อยไปเกาะตามต้นไม้ต่างๆนะคะเพื่อที่เขาก็จะ ขยายนะคะขยาย ออกไปให้ได้กว้างๆมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ การปลูกก็ไม่ได้มากยุ่งยากอะไรนะคะเอาเมล็ดไปเพาะแล้วก็ ถ้าเราจะให้เขาเลื้อยกับตรงไหนนะเราสามารถที่จะดัดและจัดเขาได้นะคะ เช่นถ้าเราจะทำซุ้มนะคะเราก็เวลาเขาขึ้นมานะคะ เราก็จัดต้นเขาไปตามที่เราต้องการเลยค่ะคุณผู้ชมพวกนี้สวยค่ะ ส่วนใหญ่คนก็จะปลูกแล้วก็ให้เขาเลื้อยไปตามที่เราต้องการ นะคะ คุณผู้ชมก็ปลูกไว้สวยๆงามๆนะคะ ก็ดูแล้วก็สบายหูสบายตานี่เขาก็พันไปกับต้นมะขามเทศนะคะ นี่ เขาก็ขึ้นไปกับต้นมะขามเทศเนี่ย แล้วก็อันนี้ก็เลื้อยเลื้อยมานะคะเดี๋ยวพามาชมเลื้อยมาอยู่กับต้นข่อยเลยค่ะคุณผู้ชมนี่ นี่กับต้นข่อยนี่ก็มี เนี่ยอยู่กับต้นข่อยเนี่ยดูสิเขาก็จะพยายามเลื้อยไป นี่เห็นไหมคะนี่อยู่กับต้นข่อย สวยมากคุณผู้ชมเนี่ยหูยพอดีแบบว่าป้าพรมาเจอนะก็คือโอ้โหทำไมมันถึงเยอะขนาดนี้นี่ถนนทางเข้าบ้านหมู่บ้านของ แถวอำเภอสามชุกนี่แหละค่ะคุณผู้ชม ตรงแถวแถวหน้าโรงพยาบาล น่ะให้ดูนะคุณผู้ชมเห็นไหมคะสีชมพูละลานตาไปหมดเลยอ่ะมันเยอะมากแต่ว่าข้างล่างเนี่ยมันเป็นแบบว่า บึงน้ำนะคะ แล้วข้างล่างเป็นบึงน้ำแล้วก็มันก็จะมีต้นไม้อื่นๆมากมายเลยแล้วคราวนี้พวงชมพูเนี่ยเขาก็จะไป เลื้อยไปเกาะพวกตามมะขามเทศนะคะ กิ่งต้นมะขามอะไรพวกเนี้ยเนี่ยเห็นไหมแล้วก็เลื้อยข้ามมาตรงนี้ข้างๆทางนี่เลยค่ะคุณผู้ชมก็เป็นต้นหญ้าต้นอะไรเขาก็เกาะค่ะ เขาก็เกาะที่จะเลื้อยตามไปเรื่อยๆ คุณผู้ชมสวยมากอ่ะ เนี่ย ถ้าเกิดใครไม่รู้ว่าพวงชมพูนะคะเคยได้ยินแต่ชื่อแล้ว ดอกมันเป็นแบบไหนต้นมันเป็นแบบไหนนี่เลยค่ะพวงชมพูนะคะ ที่เราได้ยินชื่อกันมานานถ้าใครไม่รู้จักก็ได้รู้จักแล้วเนาะคราวนี้ นี่สวยๆเลยค่ะคุณผู้ชม ชมพูทั้งนั้นเลยโอเคนะคะคุณผู้ชมคะก็ป้าพรก็ไม่มีอะไรมากหรอกคลิปนี้เพียงแต่ว่าเจอดอกไม้สวยๆก็อยากจะให้FC แล้วก็เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมของช่องตามใจฉันอยู่เนี่ยได้ชมของสวยๆงามๆบ้างนะคะคุณผู้ชมก็ขอบคุณนะคะคุณผู้ชมคะที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ต้องบ๊ายบายแล้วค่ะสวัสดีค่ะ